แบบเสินเชิง
ยังโหลด ยังโหลดไม่เสร็จเลย
เฮ้ย กูเป็นเจ็ตว่ะ <laughs> แบบเหี้ยเสินเชิง
<laughs> แบบคนจีน <laughs> ป้อมบุรีเชี่ยไอ้เหี้ยเสินเชง
เราเล่นเรา <laughs> เสินเชิงแม่ง ไอ้เหี้ยแบบเหี้ยมึงยังไม่รู้เลยมึงแค่รู้ว่าแบบมันอ่านชื่อว่าเสินเชิงไอ้เหี้ยมึงก็หยิบแบบมันมาไอ้เหี้ยเอ้ย
เสินเชิงโหลด map เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วดิ
เอ้ยมึงโหลดเร็วไปเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูยังกำลังโหลดอยู่เลย
เสินเสินเชิง
เราต้องปลุกยังไงอะ
แล้วกูก็กดหน้าจอ stream อุ้ยเป็นเหี้ยนะไอน้ำเหี้ยนะเฮ้ย
<laughs>
โอเม
มึง ไอ้เจมึงอยู่ที่ ก่อนไปเปิดรายการยังไม่น้องชาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Pulnwza นะ
เอา Pulnwza เกมมิ่งไงน้องวันนี้รี
เกมมิ่ง เป็นภูเกมมิ่งไม่ใช่ Pulnwza เป็นภูเกมมิ่ง
เออภูเกมมิ่ง
เสินเชิง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ามึงถ่ายคลิปเหรอพี่ชาย
เออกูถ่ายดิ
เสินเชิง
เฮ้ยเจฟไปทำไมอันตรายน้องชาย
เอ๊ะ
เอ้ยอยู่มันก็เดินลงไปเลยเหรอเอ้า
ไม่มันมีของไอ้งู
อันไหนอะ
ไหนอะ
นี่ไงอะเดียรีนไงข้างบนไงเออคนตัวเล็กไงเฮ้ย ไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยว
ไอ้เจฟ
ฮะ
เก้าอี้
<laughs> เก้าอี้
ว่าตัวเล็ก เอ้ยเก้าอี้ เอ้ยแบบ
เฮ้ยนี่มันบ้านคนจีนเลยนี่หว่าไอ้นี่มันเสินเชิงเลยเอ้า เอ้า เอ้าทำไมหลุดอะ เอาเน็ตกูหลุดเหรอ
กาเกอ
เอ้าเน็ตกูหลุดเหรอ
กาก กาก
ไม่นะ
เอ้า
นี่ไงเอา
เอาเหี้ยกูมาเอาเจ็ดปาสโมกหน่อยเร็วปาสโมกหน่อย
ไอ้เหี้ย
จุบจุบจุบ
ไอ้เหี้ยเดียตัวโคตรเล็กเลย
โอ้ยเดียวโอ้โห
โอ้ยเหี้ยกูไอเลยสัส ต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
บักกี้ บักกี้
เอ้าไปทางนั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะน้องพี่ก็เดินมามั่ว
โอ้โหบักกี้ไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็พกเก้าอี้ไปตลอดทางเลย
ๆพี่โหดเกิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไหนเจฟฟี่
เฮ้ยไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์ทีมมัน
บับเบิลกด Snake Bite ใช้ได้อยู่นะ map นะ map เสิงเชิง
เสินเชิงไงอย่างเงี้ย
<laughs> เจ็บมึงอ่านดิ
ไอเดียดีไซน์
ไม่ดีไซน์เอง
พี่ภูกูไปก่อนไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่ลืมให้ดูอะไรเลยเดี๋ยวไปตามไปเจ๊ไปเดี๋ยวให้ดูอะไร พี่มีให้ดูอะ
อุ้ย
<laughs> เซนโด
เซนโดอ๋อเหี้ย ที่
เฮ้ยเดี๋ยววิทย์มึงลง skin เหรอมึงลง skin ไรวิทย์เหรอ
ไม่นะ มันเป็นแบบแน่เลยอุ้ยแล้วทำไมมันเป็น skin เนี้ยเอ้ยดีว่ะพูดดูดิ
เออวะ โอ้โอ้โอ้
โอ้
ตีแม่ง
เยี่ยมเยี่ยมเจ็บมาลองดูดิ
โอ้ ยิงตูดยิงตูดยิง
ไม่ได้ลงนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะนี่ไง
อุ้ยโดยปลายเกาะอีกแล้ว
เดี๋ยวเมื่อไหร่พี่จะได้ Vandal นี่
เออแล้วเมื่อไหร่ผมได้เล่นวันดาวนี่ผมเล่นแต่บักกี้นะ อยู่ไหนวะ คลิกขวาคลิกขวา ไปพี่ชาย
แล้วเราไปไหนนี่แล้วเราไปไหนนี่
แต่ ไหนทางนี้อ่ะทางไหนจะฟรี ไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอทก็เล่นแต่เกมไอ้สัตว์ <laughs> ไม่สนใจเหี้ยเลยสัตว์
โค้ชเกมมิ่ง
โค้ดเกมมิ่งไง ไม่อย่างนี้
เอ้ยตรงนี้มีอะดรีนาลีนด้วย ไปทางไหนวะ เอ้ยปืนพกคู่ปะนะ ไม่มีพกคู่
ไปไหม
อ้าวเฮียนี่ยิงหามี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
ต้องเดินยังไงนี่
โอ้ยกลายเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งแล้วพี่ภูเอนเดเวอร์
เอ้ย Endeavor ทางไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยสันเชิงแล้วมึงไอ้เหี้ย
<laughs> เสิงเชิง
เอ้ยไปทางไหนน้อง
เสิงเชิงไหวเฮียเสิงเชิงเลยที่ทางนั้นหรอ
ใช่เหรอ
ทางนี้ไม่ใช่อ่ะนี่ตัน มันต้องเข้าร้านค้านี่หรือเปล่าวะ ก็ไม่ใช่ เฮียเสิงเชิงแล้วเวลามึง
โอ้ย สมองเป็นอึงแล้ว
ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ เอ้าวิ่งไปทางนั้นหรอทางนั้นทางเดิมไหม
กูได้เครื่องกระตุ้นคนตายมา
เครื่องทุบหัวใจ
แต่ยังไม่มีใครตายเลยอะ
มันไปทางไหนต่อนี้ เออตรงนั้นคืออะไรอ่ะตรงนี้คือที่เรามาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยหลงทาง
ตรงนี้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 ก็
เจอ
ไหนไหนเอา
ไม่ใช่
ไอ้เฮียนี่พูดหามี่ อ้าวทางนี้เหรอ
ไอ้
เอา
ไอ้เฮียบูไอ้เฮีย Boomer โคตรขี้โกงเลยมันอ้วกทะลุอันนี้กูพี่ภูปืน
ไม่เอาเก้าอี้เจ้าเก้าอี้
เอามันคือทางนี้เหรอ
นี่ไง
เจอกูขโมยฮิว
ไม่ให้
ทางนี้เหรอ
อย่างนี้แหละ
ใช่เหรอเจ๊ เอ๊ะ Smoker นี่พี่ชายทางนี้มึงไปไหนนะ
เอาเหรอเอาเหรอทางนู้นเหรอ ขอโทษทีไม่เห็น
ทางนี้
โอ้ยไอ้ป้าย
อ่า
เอ้ยโดดีโอ โรดิโอ
จะตายแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเหรอ
ไป เจ็บใช้อะดรีนาลีนสิน้องชาย
อินได้หน่อย
ไม่มีที่ฮีละ กดใช้อะดรีนาลีนดีน้องชาย
เดี๋ยววะ
นั่นน่ะเข็มอะเข็มเออปักไว้ เรานี้ไป อ่ะงั้นไปซะ
นี่คือยาแก้ไอเหรอ
ใช่เอาไว้ผสมโค้ก
คืออะไรเนี่ย
<laughs>
นี่คืออะไรเนี่ย อุ้ย
พลุไอ้ยิงหาแม่งนี่ พี่ชายมันคือทางนี้ไหมวะ
มันไม่ใช่น้อง แต่แห่งเนี้ยใช่
นี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ่ะไปไป เจ็บมานี่มานี่
เสิงเชิงนี่ไงพี่ชายเสิงเชิง
เออนี่ไงตามปกเลยเสินเชิง
เสิงเชิง ชัดเจอชัดเจอ ไอ้เจ็บจะตายหาดูเลือดมันดีเหี้ยเลือดแดงมาเชียว เจ็บมันจะตายโหงแล้วนะไอ้เหี้ย เหี้ยมึงดูมันเนี่ยเจ็บมึงกินยาดิน้องมึงจะตายนะเจ็บ
ไหนวะ
น่ะคลิกเลยเออเอาไปอันนึง พี่ชายมาให้นะพี่ชายในดวงคติ ไอ้เจ็บมึงรู้ป่าวถ้าเกิดว่าเราเป็นนักพากย์เราจะผมขาวนะเว้ย
เฮ้ย
<laughs>
นักพากย์ผมขาวมันคือทางนี้แน่เลย
แล้วถ้าพี่ไม่เป็นนักพากย์อะพี่ก็จะผมดำใช่ป่ะ
พี่ก็จะเป็นโซฟาแทนไหม
สม <laughs>
โซฟา <laughs> เป็นรับงาน
รับงานพากย์ทุกชนิด
เป็นภาคทุกอย่าง
รับงานทุกอย่างครับรับงานภาค แทงว่ะพี่ชาย
เว้ย เออ200ต่อ1 นาที
มันเป็นเพลงพี่ซีดไว้เหี้ย
โอ้ยกูโดน
ช่วยทีช่วยทีช่วยทีจะฟรีช่วยทีเจฟช่วยพี่ที
โอ้ยยิงไม่ได้
ไอ้เจฟมึงแค่คิดขวาใส่กูเว้ยคิดขวาใส่กู
เออ
มึงดูกูช่วยพี่ภูตัวโคตรจิ๋วเลยเหี้ย ตัวเล็กใจโตไอ้สัสเลย
เร็วพี่ซีดกรีดร้องแล้วเร็ว
ไปพี่ชายกดปุ่มซะ
อย่าใจเย็นน้อง
เลือดแดง เอ้ยไม่มีกระสุน
กดปุ่มเลยไหม
เรา ได้พี่ชาย
ทำไมกล่องพุมันเยอะจังอะ
มันน่าต้องเป็นเวฟแน่เลยผมกดแล้วนะพร้อมเปล่า
เวฟเหรอแล้วฮอนด้าไม่ได้เหรอ
อ่าได้เล่น
<laughs>
แล้วไงต่อ อุ้ยเพลงอะไรกัน
อุ้ย เพลงสันเชิงไงน้อง
เสิงเชิง
<laughs> แล้วทำไมเพลงจีนนี่
อุ้ย
เหี้ยอะไรนี่
หรือจริงแล้วเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆวะ อยู่บนยกปง
<laughs>
เหี้ยอะไรนี่
มึงว่ากูโดน YouTube แบนเพราะเพลงจีนไหมวะ
เออเนี่ย safe room พี่ชาย
เอา
แล้วมันได้เรากดปุ่มทำเหี้ยอะไรนี่
เอา
แย่เรากดปุ่มทำไมวะ ไม่เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยว มึงให้กูมาเล่น
แบบ
map อะไรเนี่ยเฮีย
เสินเชิง
เอาดิกูช่วยแทงตีมากเลยเฮียกูโดนจ็อกกี้เกาะหัวไอ้สัส
นกเราตด
นกละ
นกลาวทช
นกประทบรัก
สลางความเสย
นก นกสปร
หย บชดปฐมหยดชบ ไอ้เหี้ยใครเอาชุดพยาบาลกูไป ไอ้เหี้ย